เทศบาลตำบลวิชิต ร่วมกับวัดเทพนิมิตร จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2568 เทศบาลตำบลวิชิต ร่วมกับวัดเทพนิมิตร ได้มีการจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปี 2568 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 2 เมษายน โดยมีนายกรีฑา โชติวิพิพัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบลวิชิต เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายธนวัฒน์ เทวเดช ปลัดเทศบาลตำบลวิชิต รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวิชิต ผู้ปกครอง และประชาชนเข้าร่วม ซึ่งโครงการบรรพชาสามเณรในครั้งนี้ได้จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้เรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา พัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และนำคำสอนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีเยาวชนชายอายุ 5-18 ปี เข้าร่วมบรรพชาสามเณร ระหว่างวันที่ 17 มีนาคม ถึง 2 เมษายน 2568 รวมระยะเวลา 18 วัน ด้านนายกรีฑา โชติวิพิพัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบลวิชิตกล่าวว่า ปัจจุบันเด็กและเยาวชนให้ความสนใจในพระพุทธศาสนาน้อยลง โครงการนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีให้พวกเขาได้เรียนรู้หลักธรรม คำสอน นำไปปรับใช้ในชีวิต และขออนุโมทนากับสามเณรทั้ง 28 รูป ที่ตั้งใจบรรพชาในครั้งนี้ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการศึกษาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ทั้งนี้ทางเทศบาลตำบลวิชิต ขอขอบคุณวัดเทพนิมิตร โดยพระครูกิตติญาณโกวิท เจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตร และเจ้าคณะตำบลตลาดเหนือ รวมถึงพระวิทยากร ผู้อำนวยการโรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลวิชิต และพื้นที่ใกล้เคียง ที่นำนักเรียนในสังกัดมาเข้าร่วมกิจกรรม นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ในพิธี จากบริษัท Southern Media จำกัด และความร่วมมือจากผู้ปกครองที่ช่วยให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี